Oh yeah นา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  Oh yeah มองก็ได้แต่มองไม่รู้ต้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่น้ำตาไปก็โทษคนดีผู้ชาย อยากรู้ใจจริง ว่าเธอ คิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ช่วงนี้มีแต่งานแอปแบลนะฮะ ยอมไม่จีบไม่ยอมไม่จีบไม่นะยอมเข้ามาจีบไม่เข้ามาจีบไม่เซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน โอ้โห นะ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  โอ้ yeah ถ้าเธออยากว่าดีฉันจะเข้าไปเองไม่มัวแต่เกรงใจต้องรอ ฉันก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอถ้าอยากจะมอบใจให้ฉันอยากรู้ใจจริง ว่าเธอ คิดยังไง หากรัก ชอบก็จีบไม่ชอบก็จีบไม่แซ่ ยอมไม่จีบไม่ยอมไม่จีบไม่นะยอมเข้ามาจีบไม่เข้ามาจีบไม่แซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน ไปฝั่งนี้บ้าง เวลาถ่ายรูปมาแล้วเนี่ย อยากรู้ใจจริง ว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ช่วยกันร้องฮุกนี้หน่อยเร็ว ยอมไม่จีบไม่ยอมไม่จีบไม่นะยอม เข้ามาจีบไม่เข้ามาจีบไม่แซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน อีกฮุกหนึ่งช่วยกันร้องนะผมอยากเต้น one two three ไป สนุกไหม อยากมันต่อไหม อยากสนุกต่อนะสองเพลงต่อจากนี้ผมจะไม่หยุดนะครับโอเคนะ แต่เดี๋ยวก่อนเข้าสองเพลงนี้ผมอยากแจกของสักหน่อย นะฮะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนเอ่ย รอสักครู่นะครับรอสักครู่ รอสักครู่ นี่นะฮะ ไม่หื่นเลย สิ่งที่ผมได้ยินนะครับถือมาสองอย่างเสื้อกับกางเกง เอากางเกงเอากางเกง วันหลังไม่พูดเลยล่ะเอากางเกงข้างในด้วย เดี๋ยวแฟนคลับเต๋าคชาโตขึ้นมาครับพี่เชื่อว่าก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะฮะ พอคนเราอายุเยอะขึ้นความคาดหวังก็สูงมากขึ้นนะฮะ สูงมากขึ้นเรื่อยๆบางทีผมก็อยากทำให้แต่มันก็อาย นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่มาอยู่ในงานไมโลมาสนุกด้วยกันในวันนี้นะครับเป็นภาพที่อบอุ่นมากๆผมเชื่อว่าศิลปินทุกคนเนี่ย มีความสุขมากๆวันนี้อย่างบ้านผมขอพูดหน่อยแล้วกันก็รวมตัวกันเยอะมากขอบคุณมากครับผม ครับ โอเคครับขอบคุณครับ งั้นถ้ารักผมจริงก็คงไม่อยากได้อันนี้ใช่ไหม เอาเหรอ ทำอะไรดีนะ มีเขียนไว้ด้วยนะฮะ คือก็อยากจะแจกนะครับแต่ว่าจำนวนคนเยอะมากตอนนี้ ทุกคนเข้าใจว่าทุกคนอยากได้อยากเอาไปเก็บไว้ ตัดแบ่ง อ๋อโอเคตอนแรกกะว่าในตัวมีเท่าไหร่จะถอดออกให้หมดแล้วจะได้แบ่งกันไป แต่ในเมื่อจะตัดแบ่งก็โอเค นะฮะ เอางี้เดี๋ยวฝั่งไหนเสียงดังผมไม่รู้แหละ ผมพูดแค่เนี้ย ว่าระหว่างโชว์สองเพลงเนี้ยฝั่งไหนเสียงดังไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับใครก็แล้วแต่ ผมโยนให้ฝั่งนั้นทันทีนะฮะ